หนิง ปณิตาโพสต์สวยๆ ปณิตาธรรมวัฒนะ ชื่อเล่น หนิง เกิดวันที่ 14 ธันวาคม 2522 เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดบริษัท ดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด และช่อง 7 เกิดที่กรุงเทพมหานคร เข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบ ปกนิตยสาร โฆษณา และมิวสิกวิดีโอต่างๆ ล่าสุดเธอได้รับโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด มีผลงานละครพื้นบ้าน เช่น เรื่องนาง 12 อุทัยเทวี ต้นรัก และแม่ค้า และเป็นที่รู้จักในนามหนิง ปณิตาพัฒนาหิรัญ เป็นนักแสดงมากฝีมือ และเป็นนักแสดงคุณภาพ เธอสามารถรับงานละครและพิธีกรต่างๆเรื่อยมา ในปัจจุบันเป็นผู้จัดละครให้กับทางช่อง 7 หนิง ปณิตาธรรมวัฒนะอัดคลิปสั้นๆ ลงใน TikTok เขียนแคปชั่นเด็ดๆโดนใจว่า โตมาถึงเข้าใจการไม่มีใครไม่เจ็บเท่าไม่มีตังค์ ซึ่งในคลิปนี้หนิงบอกว่าคนเรานะคะ จะเศร้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตต้องทำงาน เพราะยังไงชีวิตต้องเดินหน้านะคะ เงินจะทำให้เรา smooth วันนี้คำนี้ในยุคสมัยนี้ยังไงก็ต้องใช้ไปทำงานค่ะ ซึ่งหลังจากที่หนิงแชร์คลิปลงใน TikTok ก็มีแฟนๆแห่กดไลค์นับแสน และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หนิงเป็นจำนวนมาก ปณิตาธรรมวัฒนะ ชื่อเดิม ปณิตาชัยสอนการ ภารดา พัฒนาหิรัญ และปณิตาพัฒนาหิรัญ ตามลำดับ เกิดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2522 ปณิตาเป็นบุตรสาวของนายพลศักดิ์ ชัยสอนการ และนางปิยมาศ พัฒนาหิรัญ จบการศึกษาชั้นอนุบาล โรงเรียนพันพิศวัฒนา และจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษา ภายหลังปณิตาได้ศึกษาต่อโรงเรียนมัธยมศึกษา โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ จบการศึกษามัธยมศึกษาและจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 คณะนิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณา ประชาสัมพันธ์ รุ่นที่ 32 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ